สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะพาไปดูงานเกษตรมขนะคะ ตามยูจินมาเลยค่ะ
เราต้องใส่แมสด้วยใช่ไหมจิน อือฮึเออต้องใส่แมสด้วยเนาะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
อือฮึ
สวัสดี
เรียบร้อยบ๊ายบาย อืม โอ้ <laughs> ว้าว ไปเลย
พ่อมีดอกไม้ด้วย
ใช่ น่ารักปะ ดอกคอสมอสปะ ดอกคอสมอสนะคะ ใช่ ไปเลย go ไปเร็วค่ะ จะต้องยก <laughs> ยกสูงๆดิ ยูจินทำอะไร <laughs> น่ารักไหม ยูยู ยูยูเอ้ยยูจินเข้ามากินกับยูเลยอ่ะ เอาแยกแล้ว <laughs> น่ารักจังอ่ะอันนี้มันกระต่ายหรือมันหนูเนี่ย จิน เขาน่ารักไหม <laughs> ตัวนั้นน่ะทำไมเขาซึมจัง น่ารักอ่ะ <laughs> กินไหม ยายแห้งเหรอ นี่กินดูดิ กินดูตัวนี้ดิ นี่น่ารักไหม เออนั้นตัวใหญ่อ่ะ ตัวนี้น่ารักจัง หนูระวังเหยียบเขานะ เขามาหาหนูเหรอหนูเอาไปถุงถาดหนึ่งแล้วไอ้กับโอ้ยอย่ามาแย่งดิ